หนึ่งสองสาม
อันเอ้ยไปช่วยมาเซอร์หน่อยนะมาเซอร์ต้อกระจกเป็นต้อกระจกตามองไม่เห็นไปหาเรี่ยไรเอาเงินมาให้มาเซอร์สัก20,000เถอะมาเซอร์จะไปผ่าตัด ต้อกระจกหมอก็บอกว่าถ้ามาเซอร์ไม่ไปผ่าตัดมันจะกลายเป็นต้อหินแล้วผ่าแล้วก็จะตาบอดไปเลยเพราะว่าต้องใช้สายตาเขียนรูปขายก็มั่งเขียนรูปแจกเพื่อนเพื่อนรุ่นกันบ้างเขียนรูปแจกลูกศิษย์บ้าง แล้วตอนนี้มาสเตอร์ก็ มาผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย มาส่องกล้อง ดูลำไส้ก็ปรากฏว่าวันเนี้ย หมอเขาบอกว่ามีเนื้องอกในลำไส้ ก็ไปตัดออกตอนนี้ admit อยู่โรงพยาบาลวันหนึ่งแล้วก็จะออกไปก็ตาก็จะไม่เห็น อยากจะไปทำตัด ผ่าต้อกระจกไม่มีเงินอันช่วยหาเงินบอกลูกเพื่อนเพื่อนลูกศิษย์เพื่อนเพื่อนที่รักๆกันนะ
ฮะ
เรียอะไรมาเงินให้สัก20,000นะ
ฮะ
จะได้ไปผ่าตัดต้อ
เซอร์แล้วบ้านมาสเตอร์อยู่เป็นยังไงบ้างตอนนี้
แล้วบ้านมาสเตอร์ก็อยู่ที่บางแคอยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐกิจข้างโรงเรียนอัสสัมโทรมมากเลยบ้านปลวกขึ้นน้ำท่วมบ้านชั้นเดียวลองมาดูก็ได้เดี๋ยวจะให้อันก็ถ่ายรูปไปให้
แก๊สไหม เตาแก๊ส
ว่าจนขนาดไหนหลายคนที่จนมาก พูดยังไม่อายอันเลยนะ
ฮะ
มาสเตอร์เนี่ยแทบจะแย่งหมากินเลย ไม่มีเงินจะกินวันหนึ่งพอไปดูถังข้าวสารใจหายแวบข้าวสารไม่มีจะกิน เตาแก๊สหมด2 เดือนก็ต้องใช้ฟืนก่อควันมันเข้าตาเหมือนคนร้องไห้พอดีอันเขารู้เขาก็เอาเงินมาช่วยซื้อแก๊สได้นี่ใช้ได้2-3 วันเนี่ยนี่ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลอันก็มาเยี่ยมมาสเตอร์ทุกคนช่วยมาสเตอร์หน่อยนะที่ต้องนึกว่าเอาบุญนะ แล้วก็ยังไงก็มาเที่ยวบ้านมาสเตอร์มาเยี่ยมมาสเตอร์มาสเตอร์ตาดีมาสเตอร์จะได้เขียนรูปแจกกันไปเด้อไปแล้ว
ครับ
มาสเตอร์มีลูกชายอยู่คนหนึ่งเขาเป็นช่างสัก ก็อาชีพก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่ตอนนี้ก็ช่วยกระล่องกระแล่งกันอยู่3แม่ลูกเนี่ยมีด้วยกัน3ชีวิตพอดีอันมาหามาสเตอร์เนี่ยมาเยี่ยมเนี่ยเหมือนเทวดามาเยี่ยมเลยอันเอ้ยช่วยมาสเตอร์หน่อยนะไปหาเพื่อนๆก็มานึกว่าทำทานให้มาสเตอร์ยังไงให้ตาอย่าให้เป็นต้อกระจกได้หูนี่ดับไปข้างนึงแล้วไม่มีเงินรักษาหูอื้อข้างซ้ายนี่ไม่ได้ยินเลย
ฮะ
แล้วก็ตาเนี่ยมันเริ่มจะไม่เห็นแล้วอ่านหนังสือพิมพ์ไม่ได้ ถ้าตาบอดอีกสักอย่างแล้วก็หมดอาชีพเลย
ฮะ
เพราะฉะนั้นช่วยมาเสื้อหน่อยแล้ว
ครับ
เขาไปติดต่อเขาแล้วเขาบอกว่าประมาณ15,000ลอกตาออกได้ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วกับที่วัดไร่ขิงไปติดต่อเพื่อนเขาไปทำมาก็บอกว่า ตอนรักษานะไม่เสียแต่ต้องอุปกรณ์ค่าแว่นค่าอะไรเลนอะไรเนี่ยประมาณ15,000ก็ขอช่วยมาเซอร์หน่อยนะนึกว่าเอาทำบุญกับมาเซอร์กันแล้วกันทุกๆคนนะเดี๋ยวให้อันก็ไปบอกนะ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับมาสเตอร์